Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน 5 นาที อสังหาสร้างอาชีพ EP 249 เลือกคบคนที่คิดบวกและมองโลกในแง่ดี Think positive สิ่งที่เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนคือเราเนี่ยจะเป็นเหมือนอย่างคนส่วนใหญ่ที่เราคบหาด้วย ไม่มีทางที่เราเนี่ยจะเป็นในสิ่งที่แตกต่างจากคนที่เราสุงสิงใกล้ชิดครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด หรืออย่างน้อยเราก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่เหมือนพวกเขา เพราะทุกคนที่เราคบหาด้วย ย่อมมีอิทธิพลอยู่ในตัวเองที่จะหล่อหลอมเราให้เป็นแบบเดียวกันครับ เช่น ถ้าเราคบหาคนที่ประสบความสำเร็จ ตลอดเวลาที่อยู่กับเขา เราก็จะซึมซับและเลียนแบบนิสัย และพฤติกรรมแห่งความสำเร็จของเขา ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ เช่น เมื่อเราเห็นเขาขยัน กระตือรือร้น มีความมุ่งมั่น และมีพลังที่จะทำสิ่งต่างๆ และเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จ เราก็จะเกิดแรงบันดาลใจหรือพยายามที่จะทำในสิ่งที่เขาทำเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จอย่างเขา แต่ถ้าเราคบหากับคนที่ล้มเหลว แม้ว่าเราอยากประสบความสำเร็จและไม่อยากล้มเหลว แต่เราก็เริ่มซึมซับและเลียนแบบนิสัย และพฤติกรรมแห่งความล้มเหลวของเขาโดยไม่รู้ตัว เช่น เมื่อเราเห็นเขาทำตัวเกียจค้าน เฉื่อยชา รักสบาย หรือไม่จริงจังกับสิ่งใดที่ทำ และเห็นว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร เราก็จะเริ่มต้นทำตามอย่างเขา แม้ในจิตสำนึกลึกๆของเราเนี่ยจะรู้ว่านั่นคือสิ่งที่จะนำเราไปสู่ความล้มเหลว แต่บางครั้งอิทธิพลของนิสัย และพฤติกรรมแห่งความล้มเหลวนั้นเนี่ยก็ยากที่เราจะต่อต้านได้ครับเพื่อนๆ ไม่เพียงแต่เรื่องของนิสัย และพฤติกรรมที่เราจะกลายเป็นอย่างคนที่เราคบหาด้วย แต่ยังรวมถึงทัศนคติ ความคิดและความเชื่อ ที่เราจะกลายเป็นอย่างเขาเช่นกันครับเพื่อนๆ เพราะเมื่อเราคบหากับใคร เราก็ย่อมรับฟังสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาแนะนำและสิ่งที่เขาพยายามโน้มน้าวให้เราเชื่อ แม้ในทีแรกเนี่ยเราจะมีความคิดที่แตกต่างจากเขา แต่นานๆไปความคิดของเราเนี่ยก็จะเริ่มมีอิทธิพลต่อความคิดของเรา และเราก็ต้องเริ่มคิดอย่างเขาในที่สุด ดังนั้นครับคุณต้องระวังในการเลือกคบหาคน เพราะนั่นมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในชีวิตได้ครับ จงเรียนรู้วิธีเลือกคบหาคนเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ นั่นคือพวกเขาเลือกคบคนที่ประสบความสำเร็จครับเพื่อนๆ หรืออย่างน้อยก็มีความคิดและนิสัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ และหลีกเลี่ยงคนที่ล้มเหลว หรือมีความคิดและนิสัยที่จะนำไปสู่ความล้มเหลวนั่นเองครับ ที่สำคัญคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะพยายามอยู่ใกล้ชิด และสุงสิงกับคนที่คิดบวก และมองโลกในแง่ดีครับ อยากให้เพื่อนๆครับลองนึกถึงเพื่อนๆที่เราคบอยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ ว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าประสบความสำเร็จไหมหรือเป็นบุคคลที่ประสบความล้มเหลว ตรงนี้สำคัญครับไปต่อนะครับพวกเขาเนี่ยชอบใช้เวลาครับกับคนที่มีทัศนคติแห่งความสำเร็จและคิดว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ครับแล้วก็หลีกเลี่ยงคนที่คิดลบมองโลกในแง่ลบและคิดว่าทุกสิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะพวกเขาไม่ต้องการซึมซับทัศนคติแห่งความล้มเหลวนั้นครับคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยรู้ว่าคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้จะชักนำเราไปสู่ความสำเร็จครับเพื่อนๆส่วนคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปไม่ได้ ก็จะชักนำเราไปสู่ความล้มเหลวเช่นเดียวกันฉะนั้นครับคุณต้องมองเห็นความแตกต่างของคน2ประเภทนี้ครับและก็เลือกหาคนอย่างฉลาดเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ episode นี้นะครับได้จบลงแล้วนะครับผมฝากช่วงท้ายนะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยรู้ว่าคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้จะชักนำเราไปสู่ความสำเร็จครับส่วนคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปไม่ได้ ก็จะชักนำเราไปสู่ความล้มเหลวครับวันนี้ครับเหรียญมี2ด้าน ความสำเร็จอยู่1ด้าน ความล้มเหลวอยู่1ด้านอยู่ที่เราเลือกครับ คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาลไปหาผลครับถ้าชอบให้กดไลค์นะครับใช่ให้กดแชร์กด Subscribe ให้กับอสังหาสร้างอาชีพพื้นที่ของคนพัฒนาตัวเองนะครับที่รักในการเรียนรู้แล้วพบกันใหม่ครับ EP ต่อๆไปวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมี4ข้อนี้ ใครมี4ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพ ของการทำงานประจำ อีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ